สวัสดีครับ Ghost Map กลับมาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อีกครั้งในค่ำคืนนี้ครับ สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกว่ามันใกล้ตัวผมมากที่สุดเท่าที่เคยเล่ามา เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ผมได้รับฟังจากคนอื่น ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเพื่อน แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผม กับภรรยาของผมที่บ้านของเราเองครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นปลายปี พ.ศ. 2565 ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตผมกับภรรยากำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ครับ เราตัดสินใจย้ายบ้านกัน เหตุผลหลักๆ เลยก็คือ อยากจะไปอยู่ใกล้ที่ทำงานของภรรยา เขาจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล ไม่ต้องเหนื่อยมาก เราตระเวนหาบ้านกันอยู่หลายที่ครับ จนมาเจอหลังนี้ มันเป็นบ้านเดี่ยวหลังเล็กๆ ครับ ไม่ได้ใหญ่โตหรูหราอะไรเลย ตั้งอยู่ชานเมือง บรรยากาศรอบๆ คือใช่เลยสำหรับเราสองคน มันเงียบ มันสงบ ตอนเช้าๆ นะครับ จะได้ยินเสียงนกนานาชนิดร้องปลุกเรา แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดกิ่งไม้เข้ามาในห้องนอน อากาศก็ดีมาก เรียกว่าทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบไปหมด เราตกลงปลงใจซื้อบ้านหลังนี้ และย้ายเข้ามาอยู่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ ทุกอย่างดีหมดจริงๆ ครับ ยกเว้นอยู่เพียงอย่างเดียว คือ รีสอร์ทข้างบ้าน คือบ้านของผมเนี่ยจะมีที่ดินติดกันอยู่ฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันเคยเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กมาก่อนครับ ที่ผมรู้ก็เพราะว่าตัวผมเองนี่แหละ เคยมาพักที่นี่อยู่สองสามครั้ง สมัยก่อนช่วงที่โควิดจะระบาดหนักๆ เจ้าของเขาเป็นคนอัธยาศัยดีครับ เขาทำรีสอร์ทเล็กๆ มีบ้านพักอยู่ไม่กี่หลัง น่าจะประมาณ 5-6 หลังได้ เป็นบ้านปูนทาสีขาว หลังคาสีเขียวสดใส ด้านหน้าแต่ละหลังจะมีสนามหญ้าเล็กๆ มีซุ้มดอกไม้เลื้อยสวยงามมาก จำได้ว่าตอนนั้นบรรยากาศมันดีมากครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนเงียบๆ ในวันหยุด แต่พอโควิดระบาดหนักเข้า ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ รีสอร์ทที่เคยมีรถเข้าออกก็เงียบสนิท และในที่สุดเขาก็ปิดตัวลงแบบถาวร ปิดแบบไม่มีวันกลับมาเปิดอีกเลย ตอนที่เราย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ นะครับ สภาพมันก็เริ่มทรุดโทรมแล้วล่ะ แต่ก็ยังพอดูออกว่าเคยเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก่อน แรกๆ ผมก็ยังคิดในแง่ดีนะว่า เออ เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้น เจ้าของเขาคงกลับมาทำต่อแหละ แต่พอนานวันเข้า เดือนแล้วเดือนเล่า หญ้าที่เคยถูกตัดแต่งอย่างดี ก็เริ่มขึ้นรกสูงขึ้นเรื่อยๆ วัชพืชเริ่มเลื้อยคลุมไปทั่ว ซุ้มดอกไม้ที่เคยสวยงามก็เหลือแต่เถาแห้งพันกันยุ่งเหยิง สีที่เคยสดใสก็เริ่มซีดจาง มันไม่มีวี่แววของคนมาดูแลเลยแม้แต่น้อย กระทั่งวันหนึ่ง ผมเดินไปทิ้งขยะหน้าบ้าน สายตาก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้เล็กๆ เก่าๆ ที่ถูกนำมาปักไว้ตรงพุ่มไม้หน้าทางเข้า มันถูกเขียนด้วยลายมือแบบง่ายๆ ว่า ขายรีสอร์ทพร้อมที่ดิน ตอนนั้นผมก็ถอนหายใจนะ รู้สึกเสียดาย แต่ก็เข้าใจได้แหละครับ ว่าธุรกิจมันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ จากวันนั้น รีสอร์ทข้างบ้านในสายตาผมก็กลายเป็นแค่ที่ดินรกร้างธรรมดาธรรมดาที่รอเจ้าของคนใหม่แค่นั้น ชีวิตของเราก็ดำเนินไปตามปกติครับ ผมเริ่มชินกับสภาพของรีสอร์ทรกร้างข้างบ้านไปแล้ว จนกระทั่งความผิดปกติแรกมันเกิดขึ้น มันเป็นคืนวันพระครับ คืนนั้นผมนั่งทำงานอยู่ดึกหน่อย พอจะลุกไปเข้าห้องน้ำผมก็มองออกไปนอกหน้าต่างตามความเคยชิน แล้วก็ต้องชะงัก รีสอร์ทที่ควรจะมืดสนิท กลับมีไฟเปิดอยู่ครับ ไม่ใช่แค่ดวงเดียว หรือหลังเดียวนะครับ แต่มันเปิดสว่างทุกห้อง ทุกหลังเรียงกันไป แสงไฟสีเหลืองนวลลอดผ่านกรอบหน้าต่างของบ้านพักแต่ละหลังออกมา เป็นภาพที่แปลกตามาก มันเหมือนกับว่ารีสอร์ทกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง แล้วมีแขกเข้าพักเต็มทุกห้องเลย ตอนแรกผมก็พยายามหาเหตุผลนะ เออ สงสัยเจ้าของแวะมาดูที่ หรือไม่ก็คงมีคนสนใจมาซื้อ เลยมาเปิดไฟดูมั้ง ผมคิดในใจ แล้วก็เดินไปบอกภรรยาที่กำลังจะเข้านอน ที่รัก รีสอร์ทข้างบ้านมีไฟเปิดด้วยล่ะ สว่างทุกห้องเลย ภรรยาผมก็เดินมาดูที่หน้าต่างแล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่เขาเปิดไฟทำไมทุกวันพระเลยอะมันสิ้นเปลืองไฟนะ ผมอึ้งไปเลยกับคำพูดของภรรยา เดี๋ยวนะ หมายความว่ามันไม่ได้เพิ่งเปิดคืนนี้หรอ ก็ใช่สิ ภรรยาผมตอบ หนูเห็นมา2-3วันพระแล้ว แต่ไม่ได้บอกพี่ นึกว่าพี่เห็นแล้วซะอีก เท่านั้นแหละครับ ความรู้สึกผมมันเปลี่ยนไปเลย ไอ้ความคิดที่ว่ามีคนมาดูที่ มันเริ่มไม่สมเหตุสมผลแล้วทำไมต้องมาดูตอนกลางคืน และทำไมต้องเป็นคืนวันพระเท่านั้น ผมเลยลองพูดเล่นกลบเกลื่อนความรู้สึกแปลกๆของตัวเองไปว่า อาจจะมีคนมาเช่านอน เขาอาจจะเปิดให้เช่าเฉพาะคืนวันพระก็ได้ ใครจะไปรู้ พูดไปอย่างนั้นแหละครับ แต่ในใจมันเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว คืนนั้นผมตัดสินใจเดินออกไปที่รั้วบ้านครับ อยากจะดูให้มันชัดๆ บรรยากาศรอบๆมันเงียบมาก มีแต่เสียงจิ้งหรีดที่ดังระงมไปทั่ว ผมยืนเกาะรั้วมองเข้าไปในรีสอร์ท ภาพที่เห็นมันขัดแย้งกับสิ่งที่ควรจะเป็นอย่างสิ้นเชิงครับ คือมันมีไฟสว่างทุกหลังก็จริง แต่มันไม่มีรถจอดอยู่เลยสักคัน ไม่มีเสียงคนคุยกัน ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียว มีแต่แสงไฟนิ่ง ๆ ที่ส่องสว่างอยู่ในความมืดและความเงียบ ผมยืนมองอยู่แบบนั้นเกือบ10 นาที ขนเรื่องลุกซู่ครับ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก มันไม่ใช่ความกลัวซะทีเดียว แต่มันเป็นความไม่เข้าใจ มันรู้สึกว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันผิดที่ผิดทางไปหมด แล้วไฟพวกนั้นมันก็เปิดอยู่แบบนั้นทั้งคืนจนสว่างเลย หลายเดือนผ่านไปครับ ผมกับภรรยาก็เริ่มจะชินกับการเห็นไฟเปิดในรีสอร์ทร้างทุกคืนวันพระ เราไม่ได้พูดถึงมันบ่อยนัก แค่มองหน้ากันก็เป็นอันรู้กันว่า วันพระอีกแล้วสินะ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความผิดปกติในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนวันอาทิตย์ธรรมดาครับ ไม่ใช่วันพระ ผมย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่วันพระ ผมนั่งดูโทรทัศน์กับภรรยาอยู่ในห้องนั่งเล่น ตอนนั้นก็ดึกพอสมควรแล้วประมาณ4 ทุ่มกว่าๆ เราเปิดหน้าต่างรับลมเพราะอากาศมันเย็นสบาย ในขณะที่กำลังดูหนังเพลินๆอยู่นั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากข้างนอกครับ มันเป็นเสียงคนคุยกันครับ เสียงนั้นมันเบามาก ลอยมากับลม ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเป็นเสียงจากทีวี แต่พอลองตั้งใจฟังดีๆ ไม่ใช่ครับ เสียงมันมาจากข้างนอก จากทิศของรีสอร์ท มันเหมือนเสียงคนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งพูดคุยสังสรรค์กันอยู่ มีเสียงหัวเราะคิกคักเป็นระยะระยะ ผมเลยหันไปถามภรรยาว่า ได้ยินเสียงอะไรไหม ภรรยาผมส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ผมเลยลองปิดเสียงทีวี เท่านั้นล่ะครับ ได้ยินชัดขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงปนกับเสียงพูดคุยของผู้ชายที่ฟังไม่เป็นศัพท์ เสียงนั้นมันดังมาจากตำแหน่งที่ลึกเข้าไปข้างในรีสอร์ท เหมือนกับว่ามีกลุ่มคนกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางสนามหญ้า ตอนนั้นความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ สงสัยมีพวกวัยรุ่นแอบเข้ามาใช้สถานที่ เพราะช่วงนั้นอากาศดี อาจจะมีคนแอบไปนั่งดื่ม นั่งคุยกันก็ได้ ผมเลยตัดสินใจเดินออกไปดูตรงรั้วอีกครั้ง ภาพที่เห็นก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ รีสอร์ทมืดสนิท ไม่มีไฟเปิดเลยสักดวง สนามหญ้าก็รกสูงเกือบจะถึงเอวของผมแล้ว ไม่มีวี่แววของคนเลยแม้แต่เมาเดียว แต่เสียงคนคุยมันก็ยังได้ยินอยู่ครับ ผมยืนนิ่งอยู่ตรงรั้ว ขนแขนผมลุกเกรียวไปหมดครับ คราวนี้มันไม่ใช่แค่ความแปลกใจแล้ว แต่มันคือความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ เสียงนั้นมันดังอยู่จริงๆ ผมไม่ได้หูฝาดแน่นอน ผมยืนฟังอยู่ตรงนั้นเกือบ 5 นาที เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยนั้นก็ค่อยๆ เบาลง เบาลง จนสุดท้ายก็เงียบหายไป เหมือนกับมันค่อยๆ จางสลายไปกับสายลมยามค่ำคืน ผมรีบเดินกลับบ้าน ล็อกประตูอย่างแน่นหนา ภรรยาเห็นผมหน้าซีดก็เลยถามว่า พี่ไปยืนทำไมตรงรั้วนานจัง เป็นอะไรหรือเปล่า ผมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนจะตอบว่า ก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะจากรีสอร์ทดังมากเลย ภรรยาผมขมวดคิ้ว รีสอร์ทไหน มันร้างแล้วนี่ พี่หูฝาดหรือเปล่า คืนนั้นผมไม่สบายใจอย่างรุนแรงเลยครับ นอนไม่หลับพลิกตัวไปมา ความคิดมันฟุ้งซ่านไปหมด ภาพรีสอร์ทมืดๆกับเสียงหัวเราะที่ไม่มีที่มามันยังวนเวียนอยู่ในหัว จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตี 1กว่าๆผมรู้สึกคอแห้ง เลยตัดสินใจลุกจากเตียง เดินลงมาดื่มน้ำข้างล่าง และในตอนนั้นเองครับ ที่ผมได้เจอกับเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ขณะที่ผมกำลังยืนดื่มน้ำอยู่ในครัว ซึ่งมีหน้าต่างที่มองออกไปเห็นฝั่งรีสอร์ทได้พอดี สายตาผมก็เหลือบไปเห็นแสงไฟอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ มันไม่ได้เปิดสว่างทุกห้องเหมือนในคืนวันพระ แต่มีไฟเปิดอยู่แค่ห้องเดียวครับ เป็นบ้านพักหลังที่ 3 นับจากทางเข้า ผมยืนนิ่ง จ้องมองแสงไฟจากห้องนั้นอยู่พักใหญ่ ในใจก็พยายามคิดหาเหตุผลอีกครั้ง หรือว่าเจ้าของมานอนเฝ้าของวะ แต่คิดไปก็ยิ่งไม่สมเหตุสมผล แล้วในวินาทีต่อมา ผมก็เห็นเงาคนเดินผ่านหน้าต่างห้องนั้นครับ เป็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่ม ตอนแรกผมก็คิดว่า เอาล่ะ ชัดเลย เจ้าของคงกลับมาทำความสะอาด หรือมาเก็บของอะไรสักอย่าง แต่เงานั้นการเคลื่อนไหวของมันมันแปลกมากครับ เขาเดินวนไปวนมาอยู่ในห้อง เหมือนกำลังมองหาของอะไรบางอย่าง บางครั้งก็เดินไปหยุดนิ่งๆ ตรงขอบหน้าต่าง เหมือนกำลังจ้องมองออกมาข้างนอก ผมพยายามเพ่งสายตามองฝ่าความมืดเข้าไป อยากจะเห็นให้ชัดๆ ว่าเขาเป็นใคร และจังหวะที่เงาดำนั้นเดินผ่านจุดที่แสงไฟส่องสว่างที่สุด ผมถึงกับตัวแข็งทื่อ หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ภาพที่ผมเห็นได้ชัดเจนเต็มสองตาก็คือ เงานั้นมันไม่ใช่เงาของคนที่เดินอยู่บนพื้น แต่มันลอยสูงกว่าพื้นครับ มันลอยขึ้นมาประมาณครึ่งตัว
เท่านั้นแหละครับ ผมทิ้งแก้วน้ำในมือ รีบวิ่งไปปิดม่าน ปิดประตูบ้านทุกบาน แล้ววิ่งขึ้นห้องนอนทันที ผมกระโดดขึ้นเตียงแล้วดึงผ้าห่มวักคลุมโปง ตัวสั่นไปหมด ภรรยาผมตกใจตื่น ถามว่าเป็นอะไร ผมก็เล่าสิ่งที่เห็นไปทั้งหมด เล่าทั้งน้ำเสียงที่สั่นเครือ พอผมเล่าจบ ภรรยาผมนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ผมต้องอึ้งยิ่งกว่าเดิมออกมา เห็นเหมือนกันเหรอ เธอบอก หนูเห็นเงาแบบนี้มาหลายรอบแล้ว แต่ไม่กลัวหรอก เราอยู่ในบ้านของเรา เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ผมนี่ได้แต่อึ้งเลยครับ เมียเรานี่ใจเด็ดจริง ๆ ส่วนผมตอนนั้นคือกลัวจนแทบจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่ในความกลัวนั้นมันก็มีความอยากรู้เข้ามาแทนที่ ผมคิดในใจว่า พรุ่งนี้เช้ายังไงผมก็ต้องไปดูที่รีสอร์ทนั่นให้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่แทบไม่ได้นอนทั้งคืน ผมก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินออกจากบ้านตรงไปยังทางเข้ารีสอร์ท ป้ายไม้เก่าๆที่เขียนว่า ขายรีสอร์ทพร้อมที่ดิน ยังคงปักอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้ผมสังเกตเห็นว่ามันมีฝุ่นจับหนาเตอะ เหมือนไม่มีใครมาแตะต้องมันนานหลายเดือนแล้ว ผมหยุดยืนอยู่ตรงทางเข้าที่เคยเป็นปูน แต่ตอนนี้มีหญ้าแห้งและใบไม้ทับถมกันจนแทบไม่เห็นพื้นเดิม แล้วสายตาผมก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้ต้องหยุดหายใจ มันเป็นรอยเท้าครับ เป็นรอยเท้าคนเล็กๆ อยู่บนทางเดินปูนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหญ้าแห้ง เป็นรอยเท้าเปล่า ขนาดเล็กมาก เหมือนรอยเท้าของเด็ก แต่ที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ มันมีอยู่แค่ข้างเดียวครับ เป็นรอยเท้าข้างซ้ายข้างเดียว ที่ประทับเป็นทางยาวเข้าไป เหมือนคนเดินด้วยขาข้างเดียว และรอยเท้านั้นมันก็ลากยาวตรงเข้าไป และไปหยุดอยู่หน้าประตูของบ้านพักหลังที่3ห้องเดียวกับที่ผมเห็นไฟเปิดและเงาลอยได้เมื่อคืนนี้ ผมยืนอยู่ตรงนั้นได้แค่แป๊บเดียว ก็รู้สึกเหมือนมีกระแสลมเย็นๆพัดมาปะทะที่ต้นคอ ขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว เพราะในความเงียบสงัดของรีสอร์ทร้าง ผมสาบานได้ว่าผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่ข้างหลังผม ผมรีบหันขวับกลับไปทันที ไม่มี ไม่มีใครเลย มีเพียงแค่ความว่างเปล่ากับต้นไม้ใบหญ้าที่ขึ้นรกรุงรัง ผมไม่รอช้าครับ รีบจ้ำอ้าวกลับบ้านทันที ความอยากรู้ทั้งหมดมลายหายไปสิ้น เหลือเพียงความกลัวที่จับขั้วหัวใจ หลังจากวันนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ ก็มีเหตุการณ์ที่มาช่วยคลายปมปริศนาทั้งหมดครับ วันนั้นผมกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ก็เห็นรถตู้สีขาวคันหนึ่ง พร้อมกับรถกระบะของชาวบ้านอีก2-3คัน มาจอดอยู่หน้าทางเข้ารีสอร์ท มีพระสงฆ์ลงมาจากรถตู้ประมาณ 4-5 รูป พร้อมกับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่ง พวกเขาเตรียมข้าวของเหมือนจะมาทำพิธีอะไรบางอย่าง ด้วยความสงสัย ผมเลยเดินเข้าไปสอบถามดูครับ ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่า เจ้าของที่ดินที่กรุงเทพ เขาขอให้ช่วยนิมนต์พระมาทำบุญให้ที่นี่หน่อย เพราะช่วงหลังมานี้มีคนเห็นอะไรแปลกๆบ่อยมาก โดยเฉพาะคนแถวนี้ที่หาของป่าตอนกลางคืน เขาบอกว่าเห็นเงาคนเดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่รีสอร์ทบ่อยครั้ง ผมยืนฟังอยู่ตรงนั้น ในใจก็คิดว่า ใช่เลย ที่เห็นมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริง แล้วผมก็ได้ยินพระท่านที่ดูมีอายุมากที่สุดพูดกับลูกศิษย์เบาๆ แต่ผมดันได้ยินพอดี ประโยคนั้นทำให้ผมถึงกับขนลุก ที่นี่เคยมีคนเสียชีวิต ตั้งแต่ตอนโควิดปีนั้น ไม่ได้เผา ไม่ได้ทำพิธีให้ถูกต้อง ดวงวิญญาณเขาก็เลยยังอยู่ที่นี่ วันนั้นพระท่านสวดมนต์ทำพิธีกันอยู่เกือบชั่วโมงเต็มเลยครับ หลังจากนั้นรีสอร์ทก็กลับสู่ความเงียบสนิทอย่างแท้จริง ไม่มีแสงไฟในคืนวันพระอีกเลย ไม่มีเสียงคนคุย ไม่มีเงาให้เห็นอีก หญ้าก็ยังรกเหมือนเดิมครับ ป้ายขายที่ดินก็ยังอยู่ แต่ไม่รู้ทำไม ทุกครั้งที่ผมมองไปฝั่งนั้น มันยังคงรู้สึกได้ เหมือนมีใครบางคนยืนมองผมกลับมาจากในเงามืด เวลาผ่านไปอีกหลายเดือนครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างสมบูรณ์แล้ว ผมกับภรรยาแทบจะลืมเรื่องราวชวนขนหัวลุกเหล่านั้นไปด้วยซ้ำ จนกระทั่ง คืนวันพระเดือนสุดท้ายของปีนั้น คืนนั้นผมกลับจากทำงานดึกมากครับ ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งได้ พอผมขับรถเลี้ยวเข้าซอยบ้าน ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้ผมต้องเหยียบเบรกจนตัวโก่ง ไฟทุกห้องในรีสอร์ทกลับมาเปิดอยู่พร้อมกันอีกครั้ง มันสว่างจ้าเหมือนครั้งแรกที่ผมเคยเห็น ผมจอดรถนิ่ง ๆ อยู่หน้าบ้าน ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วยซ้ำ เอาแต่นั่งจ้องมองแสงไฟเหล่านั้นด้วยหัวใจที่เต้นระรัว ความกลัวที่เคยจางหายไปแล้ว กลับถาโถมเข้ามาอีกครั้ง แล้วจากนั้นจู่ๆประตูของบ้านพักหลังสุดท้าย หลังที่อยู่ลึกที่สุด ก็ค่อยๆ แง้มเปิดออก แล้วก็มีใครบางคนเดินออกมาจากประตูห้องนั้น เธอเป็นผู้หญิงผมยาว ยาวจนเกือบจะถึงกลางหลัง สวมชุดคล้ายๆ ชุดคนไพ่หรือชุดนอนสีเงาๆ ที่ดูเก่าและเปรอะเปื้อนดินไปทั้งตัว เธอเดินช้าๆ เนิบๆ เหมือนคนไม่มีแรง เดินตัดสนามหญ้าที่รกสูง มุ่งตรงมาทางรั้วบ้านของผม แล้วเธอก็มาหยุดยืนอยู่ตรงนั้น ตรงรั้ว ห่างจากผมไม่ถึง 10 เมตร ใบหน้าของเธอมองไม่ชัดในความมืดครับ แต่ผมจำได้ดี เธอคือเงาที่ผมเคยเห็นลอยอยู่ในห้องพักหลังที่3ในคืนนั้น เธอยืนนิ่ง ๆ จ้องมองมาที่ผม แล้วเธอก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นช้าๆ มาก เหมือนจะบอกอะไรผมบางอย่าง และในวินาทีที่มือของเธอถูกยกขึ้นจนสุด พรึบ ไฟทุกดวงในรีสอร์ทก็ดับลงพร้อมกันในทันที เท่านั้นแหละครับ สติผมกระเจิงเลย ผมรีบขับรถเข้าบ้าน ล็อกประตูทุกบาน วิ่งขึ้นห้องนอนด้วยความรู้สึกเหมือนถูกผีหลอกมาทั้งชีวิต ภรรยาผมตกใจตื่น ผมเล่าให้เธอฟังทั้งหมด แล้วภรรยาผมก็นิ่งไปอีกครั้ง ก่อนจะพูดว่า เจอผู้หญิงคนนั้นแล้วใช่ไหม ผมพยักหน้า ใช่ ชัดมาก แล้วแกก็เห็นเหมือนกันเหรอ ใช่ ภรรยาผมตอบ หนูเห็นเขามาเดินวนเวียนแถวรั้วบ้านเรา3 วันติดแล้ว ตอนแรกว่าจะทำบุญไปให้ แต่ไม่กล้าบอกพี่ กลัวพี่จะกลัว รุ่งสางซึ่งเป็นวันหยุด ผมกับภรรยาก็ไม่รอช้าครับ เราไปวัดกันตั้งแต่เช้า จัดการทำบุญถวายสังฆทานชุดใหญ่ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้กับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น และดวงวิญญาณอื่น ๆ ที่อยู่ในรีสอร์ทแห่งนั้น และหลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นไฟในรีสอร์ทเปิดอีกเลยจริง ๆ ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ทุกวันนี้ ทุกคืนวันพระ ผมกับภรรยาจะได้กลิ่นเหมือนดินเปียกชื้นจางๆ ลอยมากับลมเสมอ และที่แปลกกว่านั้นก็คือ ทุกครั้งที่มีเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยือนที่บ้าน แล้วค้างคืน แทบทุกคนจะเล่าให้ฟังในตอนเช้าว่า พวกเขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีเทามายืนอยู่ที่หน้าบ้าน บางคนก็บอกว่าฝันว่าตัวเองเดินหลงเข้าไปในรีสอร์ทรกร้าง แล้วเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่ข้างใน เป็นแบบนี้เกือบทุกครั้ง เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ทุกวันนี้รีสอร์ทข้างบ้านก็ยังคงรกร้างเหมือนเดิม และผมก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองมาจากที่นั่นเสมอ บางครั้งผมก็ยังแอบคิดนะครับว่า บางทีที่เขามาให้เราเห็น เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรเลย แค่ยังอยากให้รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น สำหรับคืนนี้ Ghost Map ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง